นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังคุณุตรังอุปัชฌายังนามาสามิ ก็คงจะ คุยเรื่อง ความสุขเรื่องความทุกข์ ต่อ ถึงแม้ว่าพระพุทธศาสนามี หลายนิกาย เรามีทาง เถรวาทมหายานตันตรยาน เป็นต้น คำสอนในแต่ละนิกายก็ไม่ค่อยจะตรงกัน แต่ว่า โครงสร้าง ของ หลักธรรมไม่ว่านิกายไหนนี่จะต้องเข้าใน กรอบของ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ทางไปสู่ความดับทุกข์ นั่นก็ข้อสังเกตข้อแรกง่ายๆว่าเราแบ่งเป็นสอง กลุ่มได้ ทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ อยู่ฝ่ายหนึ่ง ความดับทุกข์ทางไปสู่ความดับทุกข์ฝ่ายหนึ่ง พระพุทธศาสนาเคยถูกมองว่า มองโลกในแง่ร้าย ถ้าหากว่ามีแต่อริยสัจ ข้อสองข้อแรกก็คงจะต้องยอมรับว่าใช่ คือทุกข์มีทุกข์กับเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ว่าข้อที่สามข้อที่สี่ ก็น่าจะ เป็นการ ผมบอกอย่างชัดเจนเลยว่า ไม่ใช่ตรงกันข้าม เพราะความดับทุกข์ทางไปสู่ความดับทุกข์ก็เป็นการสอนนะว่า ความทุกข์ในชีวิตของมนุษย์ไม่ใช่ของต่างตัว ดังเดิมไม่ใช่ของที่ จำเป็นจะ ต้องมีในชีวิตเรา มีความทุกข์ที่ไหนความไม่ทุกข์ ก็มีที่นั่นได้ และความไม่ทุกข์และความไร้ทุกข์ จะเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดเพราะการดลบันดาลของพระผู้เป็นเจ้าหรือไม่ใช่เป็นไปตามดวงหรือว่าเป็นเพราะเป็นพรหมลิขิต แต่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นั้น พระพุทธศาสนาเริ่มต้นจากสิ่งที่ทุกคนเห็นได้ ไม่ใช่เรื่อง ที่จะต้อง ถืออุดมการณ์หรือว่าต้องเชื่ออะไรที่ตาเนื้อมองไม่เห็นเริ่มต้นง่ายๆว่าชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม ไม่ว่าเรานับถือศาสนาไหนหรือว่าเป็นคนไม่มีศาสนา ก็ต้องยอมรับว่าชีวิตคือความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งที่ตายแล้วเท่านั้น แม้แต่สิ่งที่ตายแล้วนี่ก็ยังเป็นซากศพก็ยัง มีเปลี่ยนเป็นเน่าเบื่อเป็นอะไรต่ออะไรไปจนกระทั่งเป็น เลือดแต่กระดูกกระดูกก็ค่อยๆสึกหรอจนกระทั่งมีแต่ผง แต่ว่ามีความ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเรา จะพูดเพียงแค่นี้ มันก็ยังไม่ได้หลัก ในการดำเนินชีวิตที่ชัดเจน แต่สิ่งที่ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เราเห็นก็คือการที่สิ่งทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไปนั้น มันก็เปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัย และมนุษย์เรามีสติปัญญา ความสามารถเพียงพอที่จะจับหลักของความเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยได้ และเมื่อเราจับหลักได้แล้ว มีปัญญา พอที่จะแยกแยะว่าในกระบวนการในกระแสความเปลี่ยนแปลง ต่างๆนั้น ส่วนไหนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องได้ ทำให้ดีขึ้นได้หรือระงับได้ และส่วนไหนที่ เหลือวิสัย ที่จะ เกี่ยวข้องในทางที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ นั้นถ้าเราไม่มีปัญญาอย่างนี้ มันจะกลายเป็นว่าเราไปสู้ในสิ่งที่ไม่มีทางชนะได้ ใช่ไหม แล้วสิ่งที่เรา สามารถชนะได้ก็เลยไม่ได้สู้พิธี นี่หลายคนก็จะเกิดความคับข้องใจ ในชีวิตว่าตั้งอกตั้งใจเหลือเกินพยายามทำหรือว่าทำดีไม่ได้ดีเลย ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นมันก็มักจะเป็นเพราะว่าเราไม่ฉลาดในเรื่องการทำความดีหรือไม่เข้าใจว่าความดีมันคืออะไร ฉะนั้น เราเริ่มต้นว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกวินาที ความเปลี่ยนแปลงนั้น ไม่ใช่เป็น random ไม่ใช่ไปตามยถากรรมแต่มันมี pattern มันมีการเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยทุกเรื่อง นั้นผู้ที่ต้องการดำเนินชีวิตอย่างไม่เป็นทุกข์ ก็ควรจะเรียนรู้เรื่องความเปลี่ยนแปลงในทางที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน ไม่เป็นทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลง แล้วก็สามารถมีความสุขจากกระแสความเปลี่ยนแปลงได้ สามารถสร้างประโยชน์จากความรู้ความเข้าใจ ในการเปลี่ยนแปลงได้ ทีนี้ ขยายความของคำว่าทุกข์ เมื่อเราดูกระแสความเปลี่ยนแปลงเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้น เราก็ใช้ภาษาทางพระว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแท้ถาวร ฉะนั้นเราก็น่าจะเห็นได้ไม่ยากว่า ถ้าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอน ไม่มีเพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่สามารถให้ความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลงแก่จิตใจเราได้ นะ ในการที่สิ่งที่ไม่คงที่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสิ่งที่เป็นไปได้ตามเหตุตามปัจจัยนั้น ไม่สามารถที่จะให้ความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลงแก่เราได้ อันนี้ก็คือหลักทุกขังเป็นเรื่องของทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจสี่แล้วธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติของมันมันก็ไม่ใช่ดีไม่ใช่เลวไม่ใช่ชั่วอะไรเพราะธรรมชาติก็สักแต่ว่าธรรมชาติแต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตใจเราเพราะว่า เราไม่เข้าใจไม่รู้เท่าทันธรรมชาติเราก็หวัง เราก็หวังสิ่งที่ธรรมชาติให้เราไม่ได้เราจะไปโทษธรรมชาติก็ไม่ได้เพราะเราตั้งหวังในสิ่งที่เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นถ้าลึกๆนี่เราก็ต้องการความสุข ความสุขนิรันดรและความสุขที่เที่ยงแท้ถาวร พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าถ้าเราต้องการความสุขที่ ไม่เปลี่ยนแปลง อย่าไปแสวงหาในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นเราก็จะทำยังไง เราก็ชักงงแล้วคือพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงทั้งหลายให้ความสุขแก่เราได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นความสุขที่มีขีดจำกัด เป็นความสุขที่มีข้อบกพร่อง ดังนั้นถ้าเรายอมรับ ในข้อบกพร่องของความสุขทั้งหลายแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมัน เราก็ใช้โดยการยอมรับในความจริงว่า